ช่อง Kiwi by Family บ้านเฮากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้า สำหรับคลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมบ้านลุงแก้วเนาะบ้านหลังนี้ก็ถ่ายไว้ตั้งแต่ก่อนบ่สบาย ก็ห่างหายท่านผู้ชมไปโดนเติบ เนื่องจากว่า เป็นไข้หวัดนั่นล่ะจ้า มีหวัดมีไอ ก็บ่สามารถพาท่านผู้ชมชมบ้านได้ ก็หายดีแล้วก็เลยพาท่านผู้ชมมาชมบ้าน บ้านหลังนี้ลุงแก้วก็ บอกว่า สิเฮ็ดเป็นร้านกาแฟ แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดแล้ว ก็เลยสิปรับปรุงบ้านหลังนี้ เป็นบันไดด้านหน้าแทน ก็สิมีคลิป ช่วงท้ายเนาะจ้าสิถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ช่างที่กำลังแก้ไขปรับปรุงใหม่ แต่ว่า ต้นคลิปนี้ก็เบิ่งภาพรวมไปก่อนเนาะภายนอกกับภายในบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ก็เหมาะสำหรับเป็นบ้านสวน กุฏิพระก็ได้กุฏิพระกุฏิแม่ชี ก็เหมาะคือกันจ้า มีขนาด 3x5 เมตร กว้าง 3 ยาว 5 อันนี้ล่ะจ้าทางขึ้นบันไดที่ลุงแก้วยังบ่ได้เฮ็ดแต่ว่าตรงนี้ สิย้ายจากม้านั่งมาไว้ฝั่งนี้แล้วด้านหน้าสิเฮ็ดเป็นบันไดทางขึ้น เดี๋ยวจั่งเบิ่งกันอยู่ท้ายคลิปเนาะ สำหรับบ้านหลังนี้ก็อยู่ในราคา 150,000 บาทก็ต่อรองกับลุงแก้วได้จ้า บ้านทุกหลัง ราคาพร้อมติดตั้งให้ฟรี ค่าขนส่งนี่ก็ แนะนำคุยกับลุงแก้วเนาะติดต่อลุงแก้วโดยตรง เพื่อสิได้คุยรายละเอียดอยู่ใกล้อยู่ไกลส่ำใด คันอยู่ บ่เกิน300กิโลเมตร หรือว่าตกลงคุยกันก็ฟรีจ้าในช่วงระยะทางเท่านี้ก็ฟรีบ่มีค่าใช้จ่าย แต่ว่าอยู่ใกล้เคียงละแวกใกล้เคียงก็สามารถคุยกับลุงแก้วได้ นี่ก็ ด้านหน้าระเบียงเนาะก็สิมีม้านั่ง สองฝั่ง ไม้ที่ลุงแก้วนำมาใช้ก็สิเป็นไม้เต็ง ไม้แดง นี่ก็ภายในบ้าน ภายในห้อง ภายในห้องนี่ก็ประมาณ 3x3 เมตร ระเบียงก็ประมาณ2เมตร ภายในสวยงามจ้า กะทัดรัด แน่นหนาดี พื้นก็ ไม้ใหญ่พอสมควร สำหรับบ้านหลังนี้ก็บ่มีห้องน้ำให้เนาะ ฝ้าก็สวยงาม หน้าต่างก็มีทั้งเบิด3ชุด ประตูหน้าต่างก็เป็นแบบบานเลื่อน ไผมักบ้านน็อคดาวน์ต้องการบ้านน็อคดาวน์ไปวาง ไปติดตั้ง ก็สบายอย่างหนึ่งจ้าบ่ต้องเสียเวลา บ่ต้องงบบานปลาย ก็คือสามารถสั่งทางร้านละทางร้านก็ไปติดตั้งให้ทันที ถ้าสำหรับบ้านที่สั่งเฮ็ดก็อาจจะรอประมาณเดือนหรือ2เดือนตามขนาดบ้านเนาะ หรือว่าบ่เกิน1เดือนก็เสร็จ ถ้าขนาดบ้านหลังน้อย แต่ว่าทางร้านนี่คือติดตั้งให้ฟรีอยู่ แต่ว่าบ่ได้เทพื้นให้ลูกค้านี่คือต้องเตรียมพื้นที่เอง ก็คือเทพื้นปูนนี่หนาประมาณ15เซนติเมตร หรือว่าหนากว่านี้ก็ได้แล้วแต่งบของลูกค้าเองเนาะ สำหรับบ้านชั้นเดียวนี่ก็บ่มีเหล็กฉากยึดพื้นให้ มีแต่ยกสูงสิมีเหล็กฉากยึดพื้นให้ทุกเสา เพื่อความแน่นหนาของบ้าน ขนส่งก็ส่งทั่วไทยยกเว้น3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนาะ ลุงแก้วบ่สามารถส่งได้ บ้านลุงแก้วผ่อนได้บ่ก็บ่มีแบบผ่อนเนาะ ทางร้านก็รับแต่เงินสด เราสิดำเนินการไปกู้ยืมหรือว่าเฮ็ดจั่งใดก็ในส่วนของเรา แต่ว่าทางร้านก็คือรับแต่เงินสด ต่อไปก็สิพาท่านผู้ชมมาชมช่างกำลังปรับปรุงแก้ไขใหม่สำหรับบ้านหลังนี้เนาะ
ข้างนี่เพิ่นใส่ม้านั่งนำบ่จ้า
แม่นจ้ะ
อ๋อ
ใส่บาตร
อ๋อ
คือมันสิใส่เลย เที่ยงที่ของคน เป็นเอก
ก็คือขั้นตอนติดตั้งบันไดเนาะ ใช้ปืนลมยิงตะปู
มาจากสำนักไหนล่ะครับเขา ฮะ
อันใดก็ค่ะ
มาจากสำนักไหนครับเขาไล่เต๋อเขา ตัวเป็นลงอยู่
แต่เก่ามานั่งอยู่ฝั่งนี้แม่นบ่จ้ะ
แม่นจ้ะมานั่งอยู่บันได
อ๋อ โอ้ บันไดกว้างเลยบัดนี้
ลงมาหนีได้เลย
นี่คือช่างกำลังขัดเนาะเพื่อสิลงสีใหม่
ไป
สำหรับบ้านลุงแก้วก็อยู่อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามเนาะ อยู่ บ่ไกลกันกับบ้านลุงหาญ สิอยู่คนละฝั่งทาง แต่ว่าอยู่บ่ไกลกัน ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อลุงแก้วเข้ามาได้ ตามเบอร์ที่แนบให้อยู่ท้ายคลิป หรือว่าอยู่ใต้คลิป อยู่คำอธิบายใต้คลิปก็กดชื่อคลิป สังเกตใต้คลิปก็สิมีให้ถึงรายละเอียดบ้านที่อยู่เบอร์โทร สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ให้การสนับสนุน ติดตามรับชมแล้วก็คอมเมนต์ ติชมต่างๆเนาะก็ยินดี ปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ ขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขทุกทุกท่าน คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า